ก็กล่าวสวัสดีครับวันนี้ผมเอ้ยวันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับผมตึกของอีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Terraria อี พี ที่สองครับผมแปะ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  อี พี ที่สองนี้เป็น อี พี ที่ผมจะไป สำรวจ map เพิ่ม เพราะว่าผมต้องการ สิ่งของ accessory มากมายซึ่ง ที่ผมดูมาแล้วอ่ะผมไม่มีรองเท้าวิ่งเร็วเว้ยมีแต่ double jump กับอันเนี้ยเออซึ่งเอาไปรวมกับ รองเท้าได้แต่มันไม่ได้ไง แต่ได้ทางที่ทางขวา เป็นเป็นอ่า เป็นเป็น biome หิมะผมก็ไปแบบฟาร์มมาเยอะอยู่ แล้วก็เมน biome เห็ดผมฟาร์มมาเยอะมากแล้วก็เจอไอ้จุดนี้ด้วย dungeon แต่ฝั่งเนี้ย jungle อ่ะยากชิบหายแล้วอย่างปัญหาอย่างหนึ่งครับคือ กูนอนไม่ได้กู save ไม่ได้คืออะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ย save ไม่ได้เนี่ย จะกด save save ไม่ได้ คือข้างนอกมันโคตรอันตรายแต่ละตัวนี่คืออะไรก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วด้วยผมทำไงดีไปนอนครับในเมื่อตอนนี้ก็เช้าครับ เออ ได้เวลาเดินทางแล้วขวามันไม่น่ามีอะไรเพราะมันเกินถึงนั้นแล้วถึงมีก็อยู่ไกลมากๆซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีไอ biome corruption จะได้มา ไม่ค่อยใกล้บ้านผมสักเท่าไหร่ซึ่งเป็นเรื่องดีมากบ้านผมได้ปลอดภัยแต่สุดท้ายแม่งก็โดนกินดีสัตว์ตายสัตว์แต่รอบนี้กูมีผีมาช่วยเว้ย ตายตาย อ้าวบูมแมลงชิบหายเนี่ย ไอผีมันโคตรไร้ประโยชน์เลย สังหารสักตัวก็ยังไม่ได้อืม ผมกะซื้อไพลอนนะแต่ว่ามันก็ใช้ได้แค่ไบโอมอยู่อ้าว เหี้ย ปิดแม่งปิดแม่งปิดแม่งปิดให้หมดปิดให้หมด เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เกือบไม่รอดแล้วไงล่ะฮะ เอาผมไป ปัดไปโอเค เฮ้ย ไอ้ค้างคาวนี่แม่งตัวดีเลย โอ้ยน้ำทะลักเข้ามาไม่ ไม่นะสลามไหลมาแล้ว ตัว ใส่ดิโอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แต่ว่า หลายอย่างก็ไม่ควรมานะไม่ควรไม่ควร ไม่ควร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  บอกควรบอกควรนะ โอเค จิกกล่องไปด้วย นี่เลย ลงไปต่อ เออ การลงไปในป่า jungle นั้นเป็นสิ่งที่โคตรจะอันตรายเลย เชี่ยแม่งเอ้ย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  ปิดแม่งเลย กูปิดแม่งเลย ไม่ต้องมาเลยมึง โอเค ถือว่าตรงนี้ปลอดภัย มากๆเลย ปลอดภัยมั้งแต่อันนี้ไม่รู้ ที่นี่ปลอดภัยมั้ง ไม่รู้ไม่รู้ ฮะ เกือบตายไงกู ผมก็ยังออกจาก biome jungle ไม่ได้สักที โอ้ยลำบากเลยเว้ย ดูสิว่าได้อะไรกลับมาบ้าง มีหอกเหรอ เอามาทำไม กูมีซอมบี้แล้วเว้ยเจ๋งกว่าเยอะเลย คือ ของกากกากกากหมดเลยกากหมดเลย แม่งกากหมดเลยนี่หว่าของไม่โหดสักชิ้นเดียว ฟาร์มกี่ทีกว่าจะสู้ Eye of Cthulhu ได้วเนี่ย อีกนานเลย ดูดิ อาวุธผมไม่ค่อยมี เรียกได้ว่ากากเลยก็ว่าได้หิมะนี่ก็ไม่เจอของใหม่ๆเลยนะเว้ย คือไม่เจอเลย เลือดมีวะเอ้ยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ไปได้นะเว้ย อาจจะมีของ ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปโซนหิมะ โอเคไปโซนหิมะดีกว่า และตอนนี้ผมก็มาถึงจุด ถ้ำหิมะแล้วครับผมจะมาหาของก็คืออะไรบูมแมลงน้ำแข็งผมไม่ได้เอาบูมแมลงน้ำแข็งไปรวมกับ บูมแมลงเห็ดกับบูมแมลงเอ่อบูมแมลง ดาวตก มารวมกันปุ้มได้บูมแมลงสามแฉกซึ่งเป็นบูมแมลงที่ ดีมากๆในช่วงแรกแล้วผมเคยใช้บูมแมลงเนี่ยฆ่า Eye of Cthulhu มาแล้ว ผมใช้ไอ้ไอ้ชิ้นนี้นะฆ่า Eye of Cthulhu มันตายเลยอืมโหด อะไรนะ What the fuck เฮ้ย เดี๋ยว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  กับดักเหรอ เชี่ย ทำลายแม่งเลย ปุ่มโอ้โหทิ้งเลย ปุ่มเนี่ยไม่ควร แม่งไม่ควรเกิดขึ้นเลยเชี่ยเอ้ย กับดักเป็ดเอ้ย ทางนี้ผมไม่เคยมาเลย ตกไปตายก็ไม่รอดอะ อุ๊บ ทางนู้นยังมีความเป็นไปได้เยอะกว่าด้วยซ้ำ อืม กูลื่นตกตลอดเลยเว้ย ใช่ลองลงไปข้างล่าง มันน่าจะมีของดีซ่อนอยู่ดีแน่ดีแบบโคตรๆเลยแหละ ของ ถ้ำน้ำแข็งเนี่ยผมอยากเจอกล่องสมบัติ อึ๊บ อ๊ะ เฉย ผมจะตายไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย no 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 เออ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 แคมไฟแคมไฟ เงี้ยวเงี้ยว ทุกคนก็จะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมีน้ำอยู่แปลกมากแปลว่าไอเนี้ยมันต้องมีเกาะลอยฟ้าซึ่งผมจะไปอ่ะเกาะลอยฟ้าดูดิ มันต้องมีแหละตรงเนี้ย ทำไมทำไมรู้สึกว่าเออ โอ้ ว้า ฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรู้สึกว่าโลกมันเล็กแปลกๆเนี่ย ผมเลือก โลกเล็กเหรอถ้าเดินไปแป๊บเดียวผมเจอแล้วอะเนี่ย ถ้าผม เลือกไปทะ ไป โอเคมันติดอยู่ ทีนี้ผมก็จะไม่โดนกับดัก และมันก็มีตัวอะไรไม่รู้ข้างล่าง ผมจะทำไงดี โอเคผีมาช่วยตีละ ไปเลย มันผมเห็นกล่องอยู่ข้างล่างด้วยนะ เปิดแมปไว้ก่อน นี่ไงกล่อง ขอบูมแมลงก็ได้ เออเฮ้ย ไม่เจอบูมแมลงว่ะแต่เจอรองเท้า ไม่ทำความสะอาดจากการตกที่หิมะโอ้ย ของดีนะ เอามาแทนเลยดิ เอ่อ speed เหรอ เฮ้ยเร็วขึ้นเยอะเลยปามปามปามเย่ แล้วผมก็ไปแอบไปทำ hook มา hook เนี่ย hook ซึ่งมันโคตรจะดีเลย โอ้ พงงานด้วยฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันดูมีอะไรมากกว่า ไป เฮ้ยแร่ทางสเตนโคตรจะเยอะ แต่ผมไม่ต้องการไงตายตาย ตายตามึงตาย <laughs> มีแต่แร่อะไรไม่รู้เนี่ย ผมเจออะไรเนี่ย อืม เออเออเออ จำได้มันต้องล่วงลงไปไม่ใช่เหรอ ช่างแม่งเหอะไหนผมก็เจอบ้านละเอาสักหน่อยโอ้ยเอ้ยเอ้ยไวกิ้งมาเหรอ ไวกิ้งเหรอไวกิ้งเหรอ อ้า เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไม่ไหวไม่ไหวจริงเมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้เกือบตายเลย เกือบไปแล้วไงกูเออ มีธนูด้วย มีนู่นมีนี่มีอะไรกอง เฮ้ยเอ้ย ยะ เยี่ยบอย มา พลังป้องกันลดลงโคตรจะเยอะ เอาดิ เห็นจ้ำสูงแล้ววะ เฮ้ยเอ้ยอันนี้เปล่า โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย แปลว่า สอง สิบเอ็ด ผมว่าเอานี้เลยโอเค เอ่อพวกมึงมาเยอะจังฟ้า ขอไม่เล่นด้วยแล้วกัน ผมจะหาบูมแมลงต่อไป ผมต้องหาบูมแมลงให้เจอ ไม่เจอผมจะยังไม่ปิดคลิป มานี่เลย แปะ ผมต้องการแค่บูมแมลงอ่ะอันเดียวพออ่ะ ลืมไปเลือดอยู่แค่นี้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายละผมจะตายแล้วเว้ย ทันทันทัน โอเคผมยังไม่ตาย ปิดไปหมดปิดไปหมดปิดให้หมดเลย จะไม่มีใครได้ยุ่งกับกูทั้งนั้น ทั้งนั้นเลย ไอ้เชี่ยเกือบตายว่ะผมจะไปไหนต่อดีก็คงจะต้องมุดลงไปต่อ มันไม่ยอมไปอ่ะ ปุ๊บปุ๊บโอ้ผีจัดการมันดิ จัดการมันเซ่ โอ้โหเกือบตาย อันนี้แม่งดักน้ำเลยเชี่ย เฮ้ยเจอ Crimson Altar ว่ะ ทางนู้นมีทางไปเว้ยผมต้องการเจอบูมแมลง ต้องการบูมแมลงหิมะ มากๆไม่ได้กูจะไม่หลับ มานี่เลย แบะ <laughs> ไอ้พวกพวกนี้นี่แม่งมันอยากโดนกันมากเหรอ เดี๋ยวจะจัดให้เลยพวกนี้ เต็มเลยใช่ป่ะโอเคเพียบเลย ไอ้ Crimson Altar นี่คือส้นตีนนะน่ะ ระเบิดเหรอ ไหนวะ <laughs> เฮ้ย ตบแม่งเลยมาเนี่ยอ่าตกไปแล้วสลามตกไปแล้ววายวายวาย ทำอะไรกูไม่ได้สิโอ้ทอง ทอง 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 เก็บหมดเลย ถ้ำหิมะดูมีอะไรเยอะแยะมากเลยแม่งแบบ เฮีย jungle ยังสู้ไม่ได้เลยอ่ะ ก็น่าใช่เกมมันโหดร้าย ตายตายมึงตาย ตาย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  โอเคพอละเอาชิดเออ ตีกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอผีมึงตีโคตรกระจอกแต่น้อยมึงก็ช่วยกูทำ damage บ้าง ก็ถือว่ามีประโยชน์อยู่ มั้ง เยี่ยมโอ้ย มานี่มานี่ หายโอเค ผมจะสำรวจจนกว่าผมจะเจอ บูมแมลงก็มันก็คือมันก็อยู่ในกล่องนั่นแหละอ่า เจอกล่องแล้ว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเจอ นี่อะไร อันนี้อะไรไม่รู้ What the fuck อันนี้ละ อันนี้กับอันนี้อันนี้มีมอนสเปดอันนี้ไม่มี ไม่อะใช้เดิมก่อนกันคือ ผมเจอกระจกกลับบ้านโอ้โหใช้แทนนั้นเลยใช้แทนเลย เออเออเออ what the fuck แต่ผมก็ยังไม่ได้บูมแมลงเหมือนเดิมคือเชื่ออะไรเนี่ยโอ้ แถวบ้านก็เปิดเนี่ยชุมชนชนบทเปิดเพลงอะไรเล่นๆไม่รู้ช่างมันกันเจอทอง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 เพราะว่าทำชุดเกราะทองได้แหละ แต่ ในสุด ผมก็ได้ บูมแรงเฮ้ย ผมผมได้มาจริงเว้ยเชี่ย ผมได้บูมแมลงมาแล้ว สามารถเอาไปรวมเป็นบูมแมลงเทพได้แต่ว่าผมสามารถสำรวจต่อได้เชี่ยทำน้ำแข็งโคตรดีของโคตรจะดี มาเลย ฟาร์มของรัวๆเลยเว้ย เด็ดแก้มานี่เลย เจออะไรไหม ว้าวเจอบ้านอีกด้วยเย็ดเคโคตรจะโชคดี มีบูมแรงแล้ว บูมแรงเยอะจังวะ ทำไมที่เสก Eye of Cthulhu มันเยอะอย่างนี้น่ะ หรือว่ามึงอยากให้กู อืมจริงๆไอ้ summon Eye of Cthulhu มันก็เกิดตามทั่วไปนั่นแหละถูกแล้ว แต่แค่มันแบบจงใจผมแบบต้องไปฆ่ามันหรือเปล่าซึ่งผมก็ ไม่รู้จะพอไหมแต่น่าจะได้อยู่ โอเคกลับบ้านพรุบ และ จัดของอีกแล้ว ของเต็มช่างแม่ง หลังจากที่ผมได้จัดของไปประมาณยี่สิบกว่านาทีโคตรจะเยอะ อ๋อก็มันควรนานจริงจัดของได้เวลามาครับของมีอะไรบ้าง คุณดูนี่สิครับมีส่วนผสมแรก Enchant Boomerang ก็คือบูมแมลงผสมกับดาว แล้วตกสอง ชูม ชูแมลงก็คือบูมแมลงที่ที่อยู่ในไบโอมเห็ดฟ้าต่อมาก็ไอซ์บูมแมลงก็ตามชื่อ น้ำแข็งบูมแมลง นี่ ทวิมแมลง เย้ เอาทำไม damage ลดลงแต่ว่า damage ถึงแม้มันจะน้อยแต่ว่าข้อดีมันคือ นี่ครับแต่แต่แต่มันปล่อยได้สามอันแปลว่ามันสามารถทำ damage ได้คูณสามกับตัวมันเองเพราะมันปล่อยได้สามอันพร้อมกันหนึ่งสองสาม damage ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม มีหลีเบ็ดหนึ่งสองสาม ก็มาก็ได้ประมาณหกสิบต่อหนึ่งการโจมตีครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นผมได้เอ่อดูของในตัวมีรองเท้าใหม่ มีที่ double jump ใหม่ ทีนี้จำกากเอาไปเลย เดี๋ยวนะต้องเอาของอะไรมาใส่แทนนะ ไปผมก็วิ่งช้าดิ เออ เนอะเนอะเนอะก็มีไพลอนอันนี้ด้วยอ๋อ ใช่ทอง ผมผมได้ทองมาเยอะผมน่าจะทำชุดเกราะทอง น่าจะได้ ไม่รู้นะอันนี้ลองทำก่อน ถ้าพอก็แบบคลิปหน้าซัด Eye of Cthulhu เลย เกาะใช่ไหม พอใช่ไหมเอา ไม่พอเหรอวะ มันขาดอะไรขาดห้าเหรอ โอ้ มันต้องเหลืออีกสักนิดหนึ่งอ่ะด้วยวะ ไหนเด้ เนี่ยขาดอีกแค่ห้านะ อันนี้อะไรวะ ไม่ช่างแม่งกันเดี๋ยวผมค่อยไปหาเพิ่มก็ได้ ถ้าเราฆ่าไอออกทูรูได้ ชีวิตก็จะดีขึ้น เพราะมีอะไร แรกคือก็ได้ อัพคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น คือเราโหดขึ้นเนี่ยไปบุก jungle ได้ ต้องไปฟาร์มรัวๆฮะ แต่สำหรับคลิปนี้ในวันนี้ครับ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม